สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ สวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินก้อยก้อยปลานิลครับพี่น้องก้อยปลานิลก้อยเรียบร้อยพูดนะขาวไอ้บ่แม่นขาวเขาเอิ้นหยังวะผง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 เพื่อเหยื่อย <laughs> ต้มปลานิลนำนะครับแล้วก็แจ่วขี้ปลานิลแกล้มกับบักพริกหน่วยอันนี้หวานเขาเอิ้นหยังล่ะหวานบ่ขิงเอ้าแล้วก็ปีนะครับผักกาดหินบักถั่วผักอีเลิศนะครับผักไอ้ผักชีล้อมมานำบรรยากาศลมแฮงเด้อพี่น้องมื้อนี้ลมแฮงอาจสิมีเสียงลมพัดมาแฮงๆวือๆแหน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องมาแซ่บๆนำบ่าวท้าวครับใส่กับข้าวเหนียวนี่อยู่ข้างอยู่ข้างอันไร่นาหญ้าเขียวเฒ่าพ่อเพิ่นปลูกไว้โอ้ยแนมเห็นกับเบิ่งๆเอาออกก่อนพู้นนะแจ่วซดน้ำมันก่อนจักบาดโอ้ยใส่บักกอกเด้อพี่น้องนี่น้ำต้มใส่บักกอกโอ้ว่าว่าสิซดว่าสิซดเย็นๆร้อนเบิด <laughs> ว่าสิซดร้อนๆเย็นเบิดโอ้ยแจ่วอุตัวอยู่อืมลองคอจังหน่อยเดี๋ยววิธีการก้อยวิธีการเฮ็ดแจ่วนี่บ่าวท้าวสิเอาไว้ท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพี่น้องผู้ที่สนใจเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องสูตรสูตรเฮือนบ่าวท้าวครับเพิ่นบ้านบ่าวท้าวโอ้ยกินอยู่คันหนองนี่เนาะโอ้เนี่ยซดน้ำรองคอมันคัก <laughs> มาพี่น้องมาเออเจอข้าวเหนียวอีหลีบัดทีนี้พู้นแจ่วก็ขุ่นดีขนาดผักกาดหินใหญ่ใหม่ๆอุ้ยลูกสาวฟักจนหมุนเลยย้านว่าก้างนะครับย้านก้าง กัดพริก กัดพริกเจ๊กใส่น้ำจังคัก โอ้ เหนียวติดมืออีหลีตัวนี้ ข้าวเหนียวโพด <laughs> อืมปลานิลตัวส่ำนี่พอดี อืม อืมหวาน หวานแซ่บ อืม แม่นแนวแล้วนี่กินกับก้อย จกข้าวใส่ทางล่างครับนี่ ผู้เพิ่นไปอยู่ต่างประเทศเพิ่นคือสิ ก้อยปลากินคือทางบ้านอยู่พี่น้องเนาะ ต่างประเทศก็น่าสิมีปลาคือกัน คุ้ยเอา ผักก็หลายผัก จักสิกินผักอิหยังเนี่ย ทั้งต้มทั้งก้อยมันอุ้ย อืม เบิ่งก่อนนะ ยุบยากอืม อืม อืม อืมเหนียวดีแท้ สมชื่อว่าข้าวเหนียวอีหลีตัวนี้ โอ้ กัดบักพริกใส่คักแล้วเด้พี่น้องเอ้ย แดดก็คือส่องพอดีครับแท้ อืม ซดเอา อืม ก้มง่วงง่วง แล้วพี่น้องว่าก้มเฮ็ดอิหยัง <laughs> อืม เอามาบังหม้องนี่แบบ อืม ฝูงบินต่ำอืมอืมหอยหอยหอย อืม โอ้ผมคิดว่า คักอีหลี โอ้ วะเลยพี่น้องเอ้ย ซดเอา อืม ว่ามันนั่งอยู่ห่มอยู่ ว้าย ใส่แล้ว อันปลาเนี่ย เอามาสดเอามาสดกินน้ำได้พี่น้องต้มปลา โอ้โห หน่อย ลงมาก่อน <laughs> อีก้างหลายหลาย แดดก็คือส่องหน้าดีแท้ความรู้สึกว่าพี่น้อง เป๊ะพอดีเลย อืม ยังไม่ยังหน่อย ว่าสิตักใส่อ่องปีบ่ได้ดอกมื้อ เปิดก้อยปลา เบิ่งเอาแบบสด ก้อยปลาสูตรซดน้ำ <laughs> ว่าบ่เผ็ด ว่าบ่เผ็ดใส่บักพริก ใส่พริกหน่วยเข้าไป โอ้ยคักหลายกันพี่น้อง น้ำตาย่อยอยู่ตัวนี้ใส่บักพริกหน่วยสดร้อนๆ <laughs> คักๆพี่น้อง อืม แห้งเผ็ดแห้งกิน อืม หัว โอ้ คัก <laughs> เกือบเบิด <laughs> โอ้ย เอ้า โอ้ กินข้าวผู้เดียวเกือบเบิดติบ กินคักแท้ จำจักบาทพี่น้อง อืม อืม โอ้ แซ่บ โอ้ ถึงแซ่บถึงเผ็ดถึง อิหยังเนี่ยล่ะ <laughs> จักสิว่าจั่งใด โอ้ย บรรยากาศลมแฮงๆครับมื้อนี้ ไปก่อน อาจสิมีเสียงลมพัดวือๆแหน่บ่อยเว้าบ่อยมา พัดแฮงครับพี่น้องก็ขอโทษขออภัยพี่น้องไว้หลายๆเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก้อยปลาบ่เบิด ก้อยปลาหลายตัวเติบครับบ่เบิดพี่ โอ้คันไปกินเบิดนี่คักแล้ว กินได้อีกซ้ำกันพุ่น นะครับแซ่บๆแกมกับผักกาด ผักกาดหิน นะครับผักกาดหินใหม่ๆจากสวนใหญ่ครับตัวนี้แล้วก็ผัก ผักไออีเลือดโอ้ผักอีเลือดบ่ได้ลองมื้อนี้เอา <laughs> หลายผักหลายนะครับจักสิลองผักหยังแหน่นะครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับทุกกำลังและแรงใจนะครับที่มีให้บ่าวท้าวและก็ตอบคอมเมนต์ช่วงนี้กับบ่าวท้าวก็ตอบช้าแน่พี่น้องเอาก็ขอโทษขออภัยพี่น้องไว้หลายๆนะครับพยายามตอบทุกๆท่าน นะครับบางท่านเพิ่นมาเพิ่นถามมา ก็คือถามมาแล้วต้องการคำตอบเลยมันก็ <laughs> คือสิเป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเอ้าคลิปนี้กินก้อยปลา นะครับกินก้อยปลานิ่น แก้มแก้วขี้ปลาแล้วก็น้ำซดน้ำต้มแซ่บๆฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับมักกะไลถือใจกระแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ก้อยปลาครับพี่น้องเอา มาพร้อมน้องสาว แพ็คคู่ครับมื้อนี้ แล้วก็เอาน้ำ
สวัสดีครับ
อ้าวใส่เสื้อเหลืองกับเสื้อขาวครับ <laughs> มามามาเบิ่งวิธีการก้อยครับฟักเรียบร้อย ซอยออกฟักเรียบร้อยครับปลานิ่นเด้อพี่น้องนี่ วิธีการก้อยคั่นน้ำข้าวบ่น้ำข้าวคั่นให้ ซ้ำว่าสุกเครื่องซะเอา ใส่เกลือนำจังหน่อยครับพี่น้อง เกลือนี่ละเขาเอิ้นเกลือกระสอบบ่ เกลือบักเมก <laughs> บ่แม่นเกลือกระสอบ
บ่แม่นเกลือบักเม็ก
เกลือกระสอบเนาะ มื้อนี้ใส่บักกอก ใส่บักกอกนำบักนาวนำพี่น้อง ลองเบิ่งลองเบิ่งสูตรคั้น สูตรคั้นใส่เลย นั่นเห็นบ่บักกอกเด้อพี่น้องนี่เห็น เห็นอัน เขาเอิ้นหยังก่อในมัน
ใน
อืมในอุ้ยในยังพิลึกพิลำ <laughs> เออใส่บักกอกนำบักนาวนำเอาให้พี่น้องเบิ่งสูตรใส่บักกอก
ได้กินขี้มือคักๆละบาดนี้
อืม กินขี้มือคักๆเลยครับมื้อนี้เอาบักนาวใส่นำบักกอกก็บ่ใส่หลายติบ่าวท้าวว่าสิให้น้องสาวถ่ายให้น้องสาวว่าบ่ถนัดเฮ็ดถนัดเฮ็ดแนวกินบ่ถนัดถ่ายว่าซั่นเอ้าแล้วแต่หิวข้าวบ่มือคือเป็นสั่นๆพี่น้องพู้นเอาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆอืมเอาออกก่อนคั้นมื้อนี้ลมแรงครับพี่น้องอาจสิมีเสียงลมพัดแบบวือๆนำแรงแบบร้อนๆเพราะว่าในครัวอยู่ในครัวมันแบบร้อนๆจักหน่อย
เอาก่อน นะเออ
อ่ามื้อนี้มีกุ๊กกุ๊กสองคนครับมื้อนี้
ยังมา ยังมา
มีกุ๊กสองคนเอา
อืม
เอามาฝีมือก้อยน้องสาวฝีมือคั้นเอาเบิ่งโอ้กุ๊กสองคนแล้วเฮ็ดคือสิขนาดเนาะ
ไปคนละรสชาติใช่
ไปคนละรสชาติไปนำกันละงางเลยเนาะพี่น้องเนาะสิจั่งใดวะไปนำกันละงางเฮาคั้นต้องใส่เกลือนำเด้อพี่น้องคันบ่ใส่เกลือน่ะมันสิบ่แข็งบ่
มันสิบ่แข็ง
มันสิบ่แข็งบ่เหนียวในมือเนาะอืม
อืมเอาอีกเอาอีกบ่ได้แดง
ถามว่าปลาดิบบ่ปลาดิบครับแต่ว่าเวลาเราไปคั้นส้มเนี่ย
เอ้า
เวลาเราไปคั้นส้มบ่ว่าบักนาวหนึ่งมดแดงหนึ่งหรือว่าบักกอกเนี่ยมันสิเฮ็ดให้เนื้อเหมือนกับเนื้อมันมันเหมือนมันสุกอะนะ
เดี๋ยวมันขาว
เนื้อมันขาวขาวขาวเขาเอิ้นว่าขาวอูสูครับขาวอูสูบ่แม่นขาวสูคือส้มผักเสี้ยนครับขาวอูสูเอ้ยพุ่นน่ะเอาช้าแหน่จักหน่อยครับขั้นตอนนี้เบิ่งการคั้นครับพี่น้องแข็งบ่
อืม
เริ่มแข็งบ่
เริ่มแข็งละ
อ่าเริ่มแข็งพุ่นน่ะเสียงลมก็มาวื้อๆเลยคั้นแล้วก็เอาน้ำเอาน้ำคั้นนี่ไปใส่ต้มอ่าเอาน้ำคั้นไปใส่ต้มพี่พี่น้องต้มอยู่ทางพี่ต้มเรียบร้อยครับต้มแล้วถ้าแต่เอาน้ำมันมาใส่นี่นะครับใส่บักกอกน้ำได้ต้มก็ได้พุ่นน่ะเห็นในมันต้มปลานิลก้อยกับก้อยปลานิลครับพี่น้องปลานิลก็อยู่หนองนี่แหละ <laughs> อยู่หนองใกล้ๆนี่นะครับโอ้สถานการณ์บีบคั้นแล้วแล้วก็คั้นครับคั้นเอาน้ำมันออก <laughs> สถานการณ์บีบคั้น <laughs> บ่แม่นบีบ่แม่นอันสมผักเสียนเด้อพี่น้องก้อยปลาอย่าบีบคั้นฉันหลาย
กันอัน
โอ้ย คั่นเอาน้ำคาวมันออกพี่ คั่นออกแล้วมันสิเป็นลักษณะนี้ครับ พี่น้องผู้ที่บ่กินดิบก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ย บ่าวท้าวว่ามันมันบ่ดิบปานใดดอกครับ ขนาดอันต่างประเทศเพิ่นกินปลาดิบเนาะ เพิ่นก็ยังว่าแซ่บ พี่น้องก็ว่าแซ่บ บ่าวท้าวว่าตัวนี้อาหารบ้านเฮามันก็ถามว่าดิบบ่ ก็ดิบๆสุกๆเนาะ บางท่านเพิ่นก็ว่าสิเป็นพยาธิ เอ้า ก็ว่ากันไปพี่น้อง <laughs> อ้าว พอบ่น้ำเดียว
พอ
โอ้ย คั่นหลายคัก เอา อู้ หลายเติบเลยพุ่น เอาน้ำมาใส่บ่
น้ำใส่ต้ม
พี่ ทางพี่เอาใส่ต้มครับพี่น้อง เทน้ำคั่นใส่ต้ม น้ำขี้มือ น้ำมันสิเป็นขุ่นๆเด้อพี่น้องที่นี่ อ้าว นี่ละ เนี่ยไปสด เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการปรุงครับบัดที่นี่ การปรุงว่าเฮ็ดจั่งใด ปรุงจั่งใดนะครับ ใส่บ่ยากครับ มีไอ้เขาเอิ้นหยังล่ะ ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วนี่ ใส่ข้าวคั่ว เอาพริก พริกป่น พริกผงนะครับ พริกป่นไหม คันพริกผงก็เอาไปซักผ้า <laughs> มาเบิ่งพี่ เอาสิเป็นผู้ปรุงครับ เอาเป็นผู้ปรุง อ้อ
พริก
แหล่แล้วเว้ย <laughs> เอา
ชูรส
ใส่ชูรส ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกป่นลงไป นี่ เอาแบบรวดเร็วทันใจครับพี่น้อง นี่ อู้ หอมข้าวคั่วมาเลย นี่ได้หอมก็ได้ หอมบัว หอมชี หัวผักบัว แล้วก็หอมบ่อยู่ซื่อครับ หอมสะระแหน่ <laughs> อืม คัน คันบ่เผ็ดจังอันกัดบักพริกเอา พี่ พริกสวนเด้อพี่น้องมื้อนี้ พริกสวนทั้งพี่ พริกกระปลูกอยู่สวนเบิดเด้อเนาะ <laughs> เออ โอ้โห โอ้โห สุดยอด นี่ ซ้ำนี่พี่น้อง ก็คนให้เข้ากัน แล้วก็เอาหอมลง บ่ได้ยาก อ๋อ คือเป็นก้อนอร่อยแหล่แท้ นี่ ใส่เข้าไป เอาหอมลงมาที่นี่ นี่หอมบัว หอมชี ก็หอม หัวผักบัวใส่น้ำ แต่ละหม่องแต่ละบอนคือสิก้อยคือกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะทั้งเฮือนบ่าวท้าวสิเฮ็ดแนวนี้ บ่แม่นทั้งบ้านเด้ ทั้งเฮือน ว่าสิว่าห้วยข้อยบ้านเดียวกันกับเจ้าข้อยบ่ได้เฮ็ดแนวนี้เด้ เพิ่นสิว่าเนาะ ทางเฮือนครับ ทางเฮือน อืม คนให้เข้ากันครับ จักหน่อย ซิมดู จั่งใด ขาดหยัง อืม
สิกระขาดบ่
แสดงว่ายังฟังอยู่แสดงว่ายังฟังอยู่
ใส่ใส่ใส่เกลือใส่อันนั้น
ขาดนัวจังหน่อย นี่
ใส่เกลือ
ใส่เกลือบ่
เออ
บ่ใส่บ่สูตรดั้งเดิมตาหน่อไม้ นี่แหละตะกี้น้ำปลาเด้อน้ำปลา
สูตรดั้งเดิมมันจะเละ ต้องใส่เกลือ
อืม ใส่เกลือเอา เพิ่มเกลือจังหน่อยครับพี่น้องเด้เรียบร้อยเลยพี่น้อง นี่ เหลือเห็ดแจ่วไปเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดแจ่วครับพี่น้องมาเบิ่งวิธีการอูแจ่วขี้ปลาครับพี่น้องมาที่นี่ นี่ แจ่วขี้ปลานิล ต้องเอาอัน ขี้มันมาเฮ็ดแจ่วนำนะครับมันจังคัก ใส่น้ำต้มครับพี่น้องเอาไปอู นี่ น้ำต้มเป็นสีเหลี่ยๆเพราะว่าใส่บักกอก นี่ครับเอาไปขัวเอาไปอูบ่โดนครับคราวเดียวเอา มาเบิ่งครับแล้วเราก็มาปรุงเครื่องพริกเครื่องแจ่วใส่เครื่องกับก้อยนี่ครับ นี่ใส่เตารุ่นใหม่มันจังเร็วแรง
ทันใจ
ทันใจ จังบ่ยาก ใส่ถ้วยนั้นโลดบ่ ปรุงใส่หม้อก็ได้มั้ง
เดี๋ยวใส่ในหม้อก่อนก็ได้
คราวเดียวฟดจอดๆขึ้นแล้วพี่น้อง เนี่ยทันใจอีหลี บ่ยากเลย
ใส่เกลือ
เออใส่เกลือ เพื่อหยังใส่เกลือเพื่อความเข้ม <laughs> บ่ว่าใส่เพื่อความนัวเด้เพื่อความเข้ม นี่ครับคั่วให้มันสุกซื่อๆเราจังไปปรุงนะครับถ้ามันมีไส้ก็เฮ็ดให้ไส้มันขาดก็คือซักๆไป
หอมมากโพด
อืมฮ้อนมือเด้ พี่น้องหลายท่านเพิ่นว่าอยากเห็นวิธีการเฮ็ดครัว ครัวนี่นะครับ รอบก่อนโดนแล้วล่ะครับพี่น้องบ่าวท้าวเฮ็ดฝนตกแห้งครับ ตอนขัวไทยพี่น้องเบิ่งแต่ว่า เอาขึ้นให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ได้ยินแต่เสียงฝน เอาปลาให้สุกจังหน่อยครับมันสุกแล้วมั้ง สุกหลายมันสิเป็นพยาธิเพิ่นว่า
นะ น้อยหนึ่งก่อน
อืม น้อยหนึ่งก่อน โอ้เอาหมักมะละมานำบ่น้อบัดนี้เนาะ ว่ามันใส่ถังน้ำแข็งมานำอยู่เดี๋ยวไปกินกับหมักผักใส่หมักมะละพี่น้อง เฮ้ยอิหยังโอ้ยอดเขามาในครัวเลยบ่เด็ดยอดบ่ได้มันสิมันสิบ่เป็นหน่วย
ยอดเขาคั่ว
เอออย่าไปเฮ็ดมัน เด็ดบ่ได้เด้มันสิบ่เป็นหน่วย เออเอาพอละ
อ่ะ
เอาลงมาปรุงครับพี่น้องมาที่นี่ ปรุงเลย
นี่คือเย็นแหละ
เฮ้ยห่วยเย็นแล้วไฟเนาะ พูน ขัวแล้วสิเป็นลักษณะนี้ครับใส่ ชูรสข้าวคั่วพริกแล้วก็หอมนี่เตรียมไว้บ่หลายบ่บ่ยากครับ วิธีการ แล้วถ้าบ่นัวก็เมื่อกี้ใส่เกลือไปแล้วครับถ้าบ่นัวก็เพิ่มน้ำปลาไป เพิ่มน้ำปลาไป ก็แล้วแต่ชิมเบิ่งไปนำนะครับว่ามันมันส่ำใด บ่ได้ยากครับ ใส่ข้าวคั่วเพื่อความหอมหอมนี่หมายความว่าบ่แม่นหอมแบบ ต้นหอมเด้พี่น้อง หอมโอ้ยจักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย นี่ ใส่พริกป่นไปนำ
หอมข้าวคั่ว
หอมข้าวคั่ว หอมพริกป่นโอ้ยพุ่นน่ะ อันนี้แจ่วเด้พี่น้องนี่ <laughs> แจ่ว อืม พูดเอเล่เลย เห็นน้ำดำๆจังซี่ว้าย คักแน่เด้อพี่น้องแซ่บโลด โอ้เสียงลมมาโอ้ยไปนั่งกินไสน้อมลมแฮง เทิงเสียงลมเสียงอิหยังแหน่พี่น้องเอ้ย นั่งกินอยู่ไสน้อ มันต้องใส่น้ำต้มอีกเด้อ
ใส่น้ำต้มไม่ใส่น้ำปลา
เออลองมึงซิมมึงก่อน
ใส่น้ำปลา
ซิมมึงก่อน
ไปละซิมเป็ด
อืมบวงบวงตักมา
อ่ะ
ตักมาโลด
ว้าว
จกจกลงไปยากโอ้ยซิมเจียวพี่น้องเอ้ย
อ้าว วัวตัว
อืมใส่น้ำปลา พอ นี่ล่ะเอาไปกินกับ กินกับก้อยปลาครับมันจังแซ่บ เอา ไปเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไปแซ่บๆน้ำบ่าวท้าวบัดที่นี่